ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้มาอัพค่าพลังเมสันเมาส์กันดีกว่านะมีจะบี้ไม่ได้สักทีป่ะ พอเลยนะนะครับผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ stat นะเมสันเมาส์หัวต้องเป็นกลางรุกว่ะ จัดทีมกลางรุก นะครับผม เมสันเมาส์ นะฮะจะ work หรือเปล่านะครับผมจะ work หรือเปล่าซึ่งกลางรุกเนี่ยตัวหนึ่งร้อยตัวเก้าสิบเก้าเนี่ยไม่มีโคตรเยอะ นะโอเดการ์ดเบราโดอย่างเงี้ยเมสซี่ก็เล่นได้กลางรุก นะครับผมซึ่งเป็นตำแหน่งที่ เยอะพอสมควร ตำแหน่งที่เยอะนะ นะตำแหน่งที่เยอะพวกบรูโน่อย่างเงี้ยเป็นตำแหน่งที่เชี่ยต้องแย่งกันลงจริงๆอ่ะตำแหน่งเนี้ยมาเมสันเมาส์ต้องพิสูจน์ตัวเองหน่อย ว่า จะดีหรือเปล่านะครับผม ยืนกลางได้ยืนกลางมันสไตล์ที่ผมชอบเลยนะ พวกวิ่งขึ้นในกรอบเขตโทษได้ดี นะครับผมมา เมสันเมาส์ อัพเลเวลกันก่อน อู้ยมันหมดแล้วว่า ต้องหาเลขมาอีกแล้วนะครับผม ตัวอัพเลเวล มันหายากนะมันไม่ใช่ว่าหายากหรอกคือมันไม่ค่อยแจกมากกว่ามันแจกก็แจกสองอันบางทีโอ้โหสองอันทำอะไรวะ อัพนักเตะหนึ่งคนไม่เจ็ดแปดอันน่ะนะฮะอันนี้แจกสองอันนะครับผมเดี๋ยวมันก็หมด นะเชื่อดิ เงินที่สิบหกล้านเดี๋ยวก็หมดนะฮะ ต้องไปหาซื้อโอเคสูตรในการอัพก็คือจบสกอร์สี่ยิงได้วะ เฮ้ยยิงได้นะเนี่ย ยิงโอเคอยู่นะความโค้งได้เลยนะครับผมส่งบอลสี่ ส่งบอลเหรอ อ๋อได้เปิดบอล ได้เปิดบอลที่ดีกว่าแล้วก็เทมันลูกช่องก็พอได้แปดสิบก็ถือว่าโอเคนะครองบอลสิบสองมาทีเด็ด ครองบอลสิบสองปับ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  สองนะ อ่าขึ้นเก้าสิบนะครับผมบอลตรงเก้าสิบเอ็ดเลี้ยงบอลแปดเก้าแล้วบวกกับตัวเก้าสิบ โอเคนะเด็กแปด เด็กเด็กเด็ก speed ต้นเอ้ยไม่ใช่ speed เอ่อหาช่องอุ้ยดีว่ะ ดีว่ะ speed อะ speed ไม่ได้ไม่น่าเร็วอุ้ย speed ต้นแปดสองโอเคนะเนี่ย balance แปดสี่โอเคเลยนะ นะ stat overall โอเคเลยนะ นะครับผมแล้วก็มี โลเวอร์สี่โลเวอร์ก็คือพวก พวกความเร็วแหละ ใส่ไปสี่ เดี๋ยวนะผมพลาดอะไรไปวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ผมพลาดอะไรไปวะ เด็กแปด โลเวอร์สี่ ทำไม ทำไมมันเหลือ ทำไมมันเหลือผมอัพตรงไหนลืมตรงไหนวะเดี๋ยวนะ จบสกอร์สี่ ส่งบอล สี่ครองบอลสิบสองเด็ก แปดโลเวอร์สี่ ฮะ พลาดตรงไหนหรือเปล่า ผมพลาดตรงไหนหรือเปล่าสำหรับเมสันเมาส์ เปิดสูตรอีกแล้วนะครับผมเปิดสูตรอีกแล้วนะโอเค เอามาต้องใส่ deck ด้วยนะครับผม นะต้องใส่ deck deck เป็ดก็ใส่เลยนะ deck เป็ด deck เป็ด ลืมตรงไหนพวกเนี้ย ครองบอลเหรอใส่จ่ายบอลเหรอ ใส่อ๋อใส่จ่ายบอลไปไปเป็ด มันต้องจ่ายบอลเป็ด นะมันต้องจ่ายบอลเป็ดสำหรับเมสันเมาส์ นะครับผมต้องจ่ายบอลแปด มาจ่ายบอลแปดปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคมันพอดีแล้ว แสดงว่าเมื่อกี้ผิดนะสูตรสูตรสูตรผิด แสดงว่าสูตรผิดนะครับผมแม่สูตรลืมลืมให้มานะพอมาดูสูตรดึงอ่ะแสดงว่าอัพส่งบอล นะเป็นแปด โลเวอร์สี่นะสี่ สี่แปดสิบสองแปดแล้วก็สี่ได้ overall เก้าห้า ดูรวม stat เนี่ยดีเลยว่ะ เพิ่มเพิ่มจ่ายบอลปุ๊บขึ้นมาปุ๊บดีเลยอ่ะนี่นะครับผม นี่นะโอ้โหสุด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  ตรงนี้สุดเลยอ่ะเดี๋ยวนะครองบอลหาช่องจ่ายบอลดีความโค้งได้ นะฮะ balance stamina โอเคนะถือว่าโอเคเลยนะ นะครับผมเมสันเมาส์ overall เก้าห้า confirm จะได้เก้าหกไหมไม่รู้นะครับผม จะได้เก้าหกไหม เอ้ยเก้าแปดดิจะเก้าหกอะไรล่ะ เก้าห้า boost มาก็ต้องได้เก้าแปดก็ขึ้นเก้าแปดจริงๆนะแต่คือโปรไฟล์ผมว่ามันยังไม่ไม่เฟี้ยวอ่ะมันเป็นรูปที่ยืน act เฉยๆอ่ะมันไม่ใช่รูปแบบ action แบบเหมือนพวกเนี่ยพวกนั้นที่แบบ รูปรูปรูปลงเล่นอ่ะมันไม่ใช่ไง นะมันเป็นรูปที่แบบยืนถ่ายรูปอ่ะ อาจจะยังไม่เฟี้ยวอาจจะยังไม่ได้ลงสนามไงนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลังเมสันเมาส์นะครับผมถือว่าเจียมๆเก้าแปดนะจ่ายบอลสวยๆครองบอลโหดๆนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะครับผมคืนนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.